เนี่ยค่ะ ทุกคนเพื่อนๆเห็น ไฟที่แผงหน้าปัดกระพริบไหมคะ เหมือนไฟเทคมากเลย คืออันเนี้ย มันน่าจะมีอะไรเสียค่ะ เดี๋ยวเราจะลองมา แงะดูนะว่าระบบไอ้หน้าปัดเนี่ยมันมีอะไร ชิ้นส่วนไหนที่มันเกี่ยวข้องกับระบบไฟตัวนี้บ้าง คือ มันน่าจะเกี่ยวกับไอ้หลอดไฟอ่ะหรือว่าหน้าคอนแทคอะไรบางอย่างเสื่อมสภาพหรือว่าชื้นหรือว่าเป็นสนิมอะไรเนี่ยแหละ เดี๋ยวเราลองมา รื้อตัวนี้ดูนะคะไอตัว เป็นมันจะเป็นมุมโหมดปรับความสว่างของหน้าปัด มันจะอยู่ด้านล่าง ขวามือของเรานะคะ ปุ่มเนี่ยด้านล่างมันจะหมุนซ้ายขวาได้ปรับระดับมันมี3ระดับนะคะมากกลาง แล้วก็น้อยสุด อันนี้คือมากนะคะเดี๋ยวเราจะลองปรับให้อยู่ระดับกลางถ้าระดับกลางมันก็จะประมาณนี้เนี่ยเห็นไหมเห็นแวบๆไหมคะ ถ้าระดับต่ำเลย มันก็จะเหมือนระดับกลางเลยต่ำมันคือมันจะอยู่ประมาณนี้เลยจะมองไม่ค่อยเห็นแต่มันก็จะมีแสงไฟอยู่นะคะ เนี่ยเนี่ย แวบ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 อย่างเงี้ย ปุ่มตัวนี้มันน่าจะเสียหรือเปล่า อันนี้เดี๋ยวเราจะลอง แกะดูนะคะแล้วก็ทำความสะอาดดูโดยใช้ น้ำยา คล้ายๆเป็นสเปรย์ทำความสะอาด เกี่ยวกับระบบไฟค่ะแผงระบบไฟ มันจะไม่ช็อตนะคะอาจจะเป็นคราบสนิมหรือว่าทำ มีความชื้นทำให้การสัมผัส หน้าสัมผัสมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ ก็คือปุ่มตัวนี้นะคะ ที่เราบอกว่า มันอาจจะ เสียหรือว่าเป็นที่หน้าคอนแทคตรงระบบ แผงระบบควบคุมไฟเนี่ย มันสัมผัสกันไม่ดีพอนะคะ เดี๋ยวเราจะลองแงะไอ้ฝาครอบดำๆนี้ออกมาแล้วไปดูด้านในกันนะคะ เราจะใช้อุปกรณ์ตัวนี้งัดแงะนะ สำหรับคนที่ไม่มีก็ใช้ไขควงปากแบนแล้วก็ใช้ผ้ารองตรงไขควงนิดนึงค่ะเพราะว่าไขควงมันเป็นเหล็ก คือเดี๋ยวเรางัดเข้าไปในร่องนี้คือมันจะต้องเล็กแล้วก็แบน สามารถยัดเข้าไปในร่องนี้ได้ด้วยนะคะ คือถ้าเราไม่เอาผ้ารองเนี่ยมันจะเป็นรอยนะ มันจะต้องใช้แรงนิดนึงแล้วพลาสติกมันเกิดรอยเสียหายได้นะคะ เดี๋ยวเรามางัดกันดูเลยนะคะ มันก็เด้งออกมานะคะ งัดเสร็จมันก็ฝาครอบตัวนี้ก็เด้งออกมา พองัดมาแล้วนะคะ ก็จะเห็น ด้านในเนี่ยเป็นน็อต เป็นแหวนนะคะ น่าจะเบอร์10เดี๋ยวเราจะใช้ ไอ้ กุญแจ ปากตาย เบอร์10นะขันออกมาดูนะคะ โอเคสรุปเป็นเบอร์12นะคะ เราใช้ประแจปากตายเบอร์12นะไม่ใช่เบอร์10ใส่เข้าไปอย่างนี้เลยค่ะแล้วก็ทำการ หมุนเอาน็อตนี้ออกนะทวนเข็มนาฬิกาเนี้ยหมุนละพอมันคลายเราก็ใช้นิ้วก็ได้ค่ะ พออันนี้มันออกมาแล้วนะคะ อันนี้เรา จะทำการงัดเอาฝาตรงนี้ออก นะ ดูแผงข้างในมันนะ เดี๋ยว อันนี้งัดได้หรือเปล่าเนาะ งัดออกมา เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นแผง เดี๋ยวให้ดูด้านใน ก็คือนี่ค่ะปุ่มตรงนี้ ก็คือจะเป็นแผงตัวนี้นะ ที่นิ้วโป้งแตะเนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราจะถอด ดึงเอาพวกไอ ชุดสายไฟออกทั้งหมดก่อนนะคะแล้วก็ออกมาดูกัน อันนี้มันหลุดออกมาด้วย เดี๋ยวนะ โอเค ไม่รู้ว่ามันจะทำความสะอาดได้หรือเปล่านะ เราต้องหา แปรงสีฟันเก่าๆค่ะ แล้วก็ เอาน้ำยาฉีด เราจะใช้น้ำยาตัวนี้นะ มันเป็นน้ำยาสำหรับทำความสะอาดแผงวงจรไฟฟ้าโดยเฉพาะ ตัวนี้นะคะ นี่ Electronic Cleaner ใช้สำหรับล้างทำความสะอาดแผงวงจรต่างๆนะคะ เดี๋ยวเบื้องต้นเนี่ยเรา ซ่อมตัวนี้ก่อน ก็คือโดยการทำความสะอาดมันนี่แหละ แต่ถ้าทำความสะอาดแล้ว มันยังเหมือนเดิมอยู่ก็คือไฟยังกระพริบอยู่เป็นไฟเทคอยู่เราก็จะซื้ออะไหล่ตัวนี้มาเปลี่ยน นะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามาฉีดล้างให้ดูกันเลยดีกว่า เคลียร์ ก่อนข้างล่างเดี๋ยวมันหยด จริงๆมันขัดไม่ได้หรอกเพราะว่า คือแผงหน้าคอนแทคมันอยู่ด้านในค่ะอันนี้มันก็แกะไม่ได้คือมันเหมือนเชื่อมติดกันอะ มันตัวนี้พลาสติกไอ้ตัวนี้มันเป็นคล้ายๆเหมือนเป็นอลูมิเนียม บางๆนะแต่เชื่อมติดกันอยู่ค่ะแกะไม่ได้เนี่ยมันมี ง้างออกก็ไม่น่าได้ ก็คือเราอาจจะทำได้แค่เพียงสเปรย์ น้ำยาเข้าไปข้างใน เหมือนให้มันไหลออกมาชำระไอ้พวกฝุ่นพวกอะไรเงี้ยค่ะ คือน้ำยามันก็จะมีความเย็นของมันนะ ก็ประมาณนี้ค่ะ เราก็รอให้น้ำยามันแห้ง สักพักหนึ่งนะคะ ทิ้งไว้สักพักหนึ่งแล้วก็ประกอบกลับ นะคะ น่าจะประมาณ 5 นาทีอ่ะ เดี๋ยวไงมาอัปเดตกันนะคะ เรารอให้มันแห้งแล้วนะคะ ตอนนี้มันแห้งดีแล้วแหละ เราจะมาประกอบกลับกันนะคะ เดี๋ยวนะ มันจะมีตัวล็อกด้านหลังอยู่ด้วยค่ะ มันจะได้หมุน ทิศการปรับมันจะได้ตรงตำแหน่ง ยังไงดีวะ อ่ะ อย่างนี้เห็นไหมคะ เวลาใส่เข้าไปจะเห็น ร่องล็อกตรงนี้ไหมคะ กับแท่งสีตรงเนี้ยเทาๆ ให้มันลงล็อก มันจะได้ยึดกันไว้ ไม่ให้หมุนตาม ก็เสียบสายไฟเข้าไปเหมือนเดิม ใส่เสร็จแล้วนะคะ ก็ ใส่กุญแจแหวนเข้าไป ก่อน เนี่ยระบบสัญญาณขโมย เคยทำคลิป ที่ สัญญาณการขโมยร้องเตือนแบบ อยู่ๆก็ร้องขึ้นมานะคะ มีอยู่คลิปนึง ก็อันเนี้ยคือสัญญาณขโมยทำงานปกตินะคะ พี่ก็พริบไฟอย่างเงี้ย แต่ถ้าไม่ปกติก็คือมันจะกระพริบทีๆ ถ้าคนไหนมีปัญหาเรื่องสัญญาณขโมยร้องเตือนเนี่ย เดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างบนคลิปนี้นะคะ ก็ลองไปศึกษากันดูได้นะ มันคือจะมีคนที่เข้ามาดูเรื่อยๆอ่ะ คืออันเนี้ยมันเกิดจากการใช้งานอ่ะ อายุการใช้งาน คือมันจะต้องเป็นกันทุกคัน ก็มีคนเข้ามาดูวิธีการในคลิปเรื่อยๆแหละ แล้วก็จะมีถามว่าปัจจุบันน่ะ รถมันใช้งานได้ปกติไหม สัญญาณการขโมยคือปกติป่ะ หรือยังร้องเตือนอยู่หรือว่ายังไง คือตอนนี้ใช้งานได้ปกติเลยนะ ยังไม่ได้เปลี่ยนอะไรเลยนะ แค่ล้างตัวเซ็นเซอร์นั้นนะเฉยๆนะ ที่อยู่ในคลิปอะค่ะ อันนี้ เราใส่แหวนเข้าไปเรียบร้อยแล้ว อันนี้ ก็กดเข้าไปเหมือนเดิม เรื่องสัญญาณขโมยก็เดี๋ยวเพื่อนๆเข้าไปหาในช่องนี้ได้นะ คือบังเอิญว่าเห็นสัญญาณตัวนี้มัน โชว์ขึ้นมาไง ก็เลยนึกได้ สำหรับตัวนี้ ก็ เดี๋ยวหมุนปรับก่อนนะคะ ว่ามันอยู่ตำแหน่งไหน อันนี้คือ ตำแหน่งที่ยังไม่ได้ปรับ ดูเข็มนะคะ ก็ หมุนให้ยังไม่ได้ปรับก่อนนะ แล้วก็ให้ตรง แล้วก็กดเข้าไปค่ะ มันก็ดังแก๊ป อันนี้คือ ตำแหน่งที่ยังไม่ได้ปรับ เข็มก็จะชี้แบบนี้ แต่ถ้าเราจะปรับให้มันระดับ 3 ระดับนะ ระดับสว่างน้อย สว่างกลาง สว่างมากสุด เนี่ยค่ะ มันก็จะอยู่ประมาณนี้ คือเดี๋ยวเราลองมาดู เช็คเบื้องต้นก่อนก็ได้อะเดี๋ยวเอา กุญแจ ใส่สวิตช์กุญแจดูซิ หมุน มันก็จะเห็นไฟโชว์อย่างเงี้ยค่ะ อันนี้สว่างน้อยสุดนะคะ อันนี้สว่างกลางเราหมุนไป เห็นไหมคะ สว่างมากสุด อันนี้มากสุด แต่ว่า คือมันจะเป็นตอนที่ขับรถอะค่ะ คือตรงเนี้ยมันจะไม่เป็น ไม่แน่ใจว่าทำไมมันถึงเป็นตอนขับรถ มันอาจจะเกิดการสั่นสะเทือนแล้วหน้าคอนแทคมันสัมผัสกันไม่ดี หรือว่ายังไงมันอาจจะหลวมหรือ เนี่ยแหละ อายุการใช้งานของมันนั่นแหละ จะลองใช้สัก 2-3 วัน เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตให้ดูอีกทีนึงนะคะ ตอนนี้เรากำลังขับรถอยู่นะคะ เราใช้รถมาประมาณ 3-4 วัน หลังจากที่เราล้าง แผง วงจรไฟของปุ่มปรับ ระดับความสว่างของเรือนไมล์นะคะ ปรากฏว่า ใช้งานปกตินะคะ ไม่ เจอไฟกระพริบเหมือนไฟเทคแล้วนะคะ แสดงว่าวิธีการแก้ไขปัญหาเบื้องต้นของเราโดยใช้น้ำยาตัวนี้ล้าง ได้ผลนะคะ แล้วก็ เป็นการประหยัด ค่าใช้จ่าย นะ ยังไม่ต้องซื้ออะไรนะคะ แต่ถ้ามันเป็นอีกก็ลองล้างอีกรอบนึงนะคะ แล้วก็ ถ้ามันไม่หายก็ต้องซื้ออะไหล่มาเปลี่ยนนะคะ ร้านอะไหล่เราก็แนะนำลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนี้นะคะ ให้เพื่อนๆลองไปดูได้นะคะ ถ้าล้างแล้วไม่หาย ก็ยังไงขอจบคลิปนี้ไว้เท่านี้ก่อนนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ